สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่เนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ มาให้กำลังใจในทางช่องยูทูบเนาะ ประวัติของเจ๊ตาค่ะพี่น้อง ลาวพัฒนา หลักสิบเดินดีค่ะ วันที่ 20 ที่ผ่านมาค่ะ หลักสิบเดินดี หลักสิบก็เข้าไปอยู่เนาะพี่น้องเนาะ 722 หน่วยสิบของเจ๊ตา เข้าอยู่ค่ะเนาะ เข้าไปอยู่ เข้าตัวหนึ่งค่ะพี่น้อง หนึ่งตัวเนาะ เอาเบิ่งประวัติจักหน่อยพี่น้อง หลักสิบเดินดี เอฟซีทุกท่าน เอฟซีที่รอคอยหลักสิบเดินดีของเจ๊ตาเนาะค่ะ สี่งวดค่ะพี่น้อง เจ๊ตาให้เบิ่ง เข้าไปสอง หลุดสองเนาะค่ะ เข้าไปสองงวด หลุดสองงวด พิจารณาพี่น้องเป็นจั่งใด เป็นตาตามต่อบ่ เป็นตาตามต่อบ่ค่ะ <laughs> เด่นหลักสิบของเจ๊ตานี่ เป็นตาตามต่อบ่เนาะ เอฟซี ว่าจั่งใดเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามากดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เจ๊ตา เป็นตาฮักตาฮักเอฟซีเจ๊ตานะ คอมเมนต์เข้ามา ตามคือเก่าค่ะเจ๊ตา มากดไลค์เป็นกำลังใจให้ค่ะ ว่าซั่น โอ้ย ชื่นใจได้ยินเจ๊ตาก็ได้ หายเมื่อยอยู่เนาะ ถึงเลขจะหลุดไปกะ เห็นเพิ่นคอมเมนต์ให้กำลังใจกะคืนมาอยู่เด้พี่น้อง <laughs> คืนมาอยู่ หลุดไปบ่เข้าจักโตมีเนาะ โอ้ย ว่าจั่งใดบาดนี้ ซั่นดอกเจ๊ตาก็ได้ เอฟซีคอมเมนต์เข้ามาก็ให้กำลังแรงใจดีก็เอาสู้ต่อเดินต่อไปใหม่เนาะค่ะ มื้อใหม่เฮาก็ตั้งหลักใหม่ไปต่อเนาะค่ะ ให้กำลังแรงใจกัน เจ๊ตาให้กำลังแรงใจเอฟซีทุกท่านคือกันเด้อค่ะ ให้กำลังแรงใจกัน หลักสิบเดินดีค่ะ หลักสิบเดินดี เจ๊ตาพารวย เด่นหลักสิบค่ะ เด่นหลักสิบ 5 กับ 7 ค่ะ 5 กับ 7 เลขประกบค่ะพี่น้อง เลขประกบจับตามองของเจ๊ตางวดนี้ 0 กับ 4 กับ 6 ค่ะ เลขประกบ เด่นหลักสิบนี่ 5 กับ 7 ชอบกะจัดเด้อค่ะ ขัดกะผ่านเนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะ หลุดไปกะกราบงามๆ ขอโทษขออภัยคือเก่าล่ะค่ะ ถ้าเข้าก็ดีใจ ถ้าได้ก็ดีใจนำเนาะค่ะ ถ้าหมาน ถ้าโชคดีก็ดีใจนำ ตามต่อแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ ไผจะไปต่อกับเจ๊ตาเนาะค่ะ แคปหน้าจอ ไปต่อไปใหม่คือเก่าค่ะ เป็นวันศุกร์ วันศุกร์ที่ 22 เนาะค่ะ วันศุกร์ที่ 22 ลาวพัฒนา เอาต่อไปค่ะ ต่อไปคุณยายใจดีค่ะ วันที่ 20 ที่ผ่านมา ของคุณยายใจดีหลุดไปเด้อค่ะ บ่เข้า เด่นเน้นเจาะเนาะ ของเพิ่นบ่เข้าค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณคุณยายใจดีเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ อันนี้ประวัติเพิ่นค่ะ หลุดไป ถ้ามีเข้าอยู่ก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ เอฟซีคุณยายใจดีเป็นจั่งใดน้อ คุณยายใจดี เด่นเน้นเจาะเพิ่นบ่เข้าค่ะ เพิ่นไปเข้าสูตรเต็มเนาะ สรุปเด่นเน้นเจาะ คุณยายใจดีค่ะ วันที่ 22 เอาไปพิจารณากันค่ะพี่น้อง ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ เอฟซีต้องการของผู้ใด ชอบของผู้ใดเนาะ จับตามองเบิ่งไว้ค่ะ พิจารณากันเอา ชอบของใครเนาะ น้อยๆ เพิ่นเน้นให้มาค่ะนี่ เพิ่นเน้นมาแล้ว สรุปเพิ่น สรุปของคุณยายใจดีเนาะค่ะ เด่นที่ 4 เน้นสามหางค่ะ เน้น 04 06 47 เจาะที่ 047 หางเดียวค่ะ พิจารณาเอาเด้อค่ะพี่น้อง เป็นเพียงแนวทาง เพิ่นให้มาสามหาง สรุปเด่นเน้นเจาะเนาะ เอฟซีผู้เพิ่นติดตาม ผู้เพิ่นเข้ามารับชมรับฟัง เพิ่นก็เห็นอยู่เนาะค่ะ เพิ่นก็ฮู้เนาะ สรุปเด่นเน้นเจาะของคลิปคุณยายใจดีค่ะ ผู้เพิ่นเข้ามาให้กำลังแรงใจ ถ้าเพิ่นมีผู้ติดตามก็ เพิ่นเด่นมานี่ก็วิ่งรูดเนาะค่ะ พิจารณาค่ะ วันที่ 22 พิจารณา พิจารณาซ่อมเอา ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ เลขทุกตัวก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง ชอบเฮาก็จัด ขัดเฮาก็ผ่าน ไผจะตามคุณยายใจดีก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ เอาไปพิจารณากัน เอาพิจารณาเบิ่งใส่กัน ชอบของไผก็บอกมาค่ะ ชอบของใครตามของใครอยู่เนาะ แต่ว่าอย่าลืมเด้อค่ะ เอฟซี อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะ เวลาเจ๊ตาลงคลิปจะได้แจ้งเตือน ได้เห็นทุกคลิปเนาะ จะได้บ่พลาดเนาะค่ะ นี่ตาบรรทัดค่ะ ตาบรรทัด สรุปเด่นเน้นเจาะเพิ่นค่ะพี่น้อง 2 วิ่งรูด เด่น 2 เวียนที่ 20 ที่ผ่านมาพี่น้องนะ อยู่คนละหม่องนะ 2 อ้าว มีไผตามตาบรรทัดบ่คะ เอฟซี ตาบรรทัดเป็นจั่งใดน้อ ได้หมานบ่น้อ โชคหมานนำตาบรรทัดบ่ค่ะ เอฟซีเพิ่น สรุปเด่นเน้นเจาะค่ะ คลิปนี้ของตาบรรทัด เข้าไปเด่น 2 เนาะ วันที่ 22 ที่ 20 ที่ผ่านมาเข้าไป 2 วันที่ 22 เพิ่นให้มาแล้ว มาลุ้นกันใหม่ค่ะ มาไปต่อใหม่ ตาบรรทัด วิ่งรูดค่ะ สรุป เด่นที่ 7 ค่ะ เด่น 7 เน้นสามหาง 71 72 47 เจาะที่ 747 เอาว่าจั่งใด เอฟซี ตาบรรทัด เป็นตาตามต่อบ่ ชอบกะจัดเนาะค่ะ ขัดกะผ่านเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณตาบรรทัดหลายๆ เด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ แล้วก็เอฟซีของตาบรรทัดนำค่ะ ที่เพิ่นเข้ามารับชมรับฟังเนาะ ชอบกะจัดค่ะพี่น้อง พิจารณาเอาเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ มีเข้ามีหลุดเนาะ ถ้าหลุดไปก็กราบขอโทษขออภัยแทนตาบรรทัด อะไรก็เกิดขึ้นได้ บ่แน่นอนเนาะค่ะ บ่แน่นอน อะไรก็เกิดขึ้นได้ สายวิ่งสายรูด สรุปเด่นเน้นเจาะของตาบรรทัดก็พิจารณาเอาเด้อค่ะ เด่น 7 เพิ่นสามตัวก็ 47 47 เนาะ 747 พิจารณาเอาค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ไผจะตามต่อกับตาบรรทัดเนาะ แคปหน้าจอค่ะ เลขทุกตัวก็มีเข้ามีหลุด กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีทุกท่านล่ะค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ มากดติดตามเนาะ มาคอมเมนต์ ติมาได้บอกมาได้เนาะค่ะ ติเพื่อก่อเนาะ น้อมรับคำติชมค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีทุกท่านค่ะ แล้วก็ท่านใดที่เพิ่นบอกมา เพิ่นติชมมาก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง น้อมรับคำติชมค่ะ ช่องน้อยๆของเจ๊ตาพารวยเนาะ เอาแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับตาบรรทัด คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขค่ะ ให้โชคดีกับลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่ง กับตาบรรทัดเนาะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนค่ะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางไปขอให้มีโชคค่ะ กลับมาขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ